สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะ ให้เด่นอยู่ที่ 2 วิ่ง 9 แล้วก็วิ่ง 0 นะคะ 2 ก็จะเข้า 2 3 นะคะ ตัวเด่นนะคะ ตรงๆเลยนะคะ ไปฟังงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้ให้เด่นอยู่ที่ 8 วิ่ง 2 แล้วก็วิ่ง 0 นะคะ 8 8 ก็จะให้ 8 1 8 3 8 6 แล้วก็ 8 9 นะคะ 2 2 ก็จะให้ 2 1 2 5 2 7 แล้วก็ 2 8 นะคะ 0 0 ก็จะให้ 0 1 0 3 0 5 แล้วก็ 09 นะคะ ชุดเบิ้ลนะคะ ชุดเบิ้ลก็จะให้ 8 8 2 2 0 0 แล้วก็ 5 5 นะคะ ชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวก็จะให้ 8 0 5 1 2 5 689 แล้วก็103นะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านมีแต่ความโชคดี เฮงๆ ปังๆ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ